เอฟเฟกต์อีกตัวหนึ่งที่จะมาแนะนำวันนี้ก็คือ เอฟเฟกต์ที่ชื่อว่า HSL Adjust นะครับ ตัวนี้ ก็เป็นตัวที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งก็คือ มันมีหลายอันให้เลือกนะครับ ก็ ลองดูนะครับว่าเป็นยังไง อย่างนี้ อันนี้ Max Saturation ปรับค่าความอิ่มตัวของ ของ ของสี Half Saturation มันก็จะออกไปโทนโทนขาวดำนะครับ นี่นะครับ แต่ที่ที่ผมสนใจอันนี้ก็ มาตัว ตัวปรับค่าตรงนี้นะครับ เราสามารถ เหมือนกับว่าย้อมสีหมาตัวนี้ได้นะครับ อ่าเนี่ย ผมจะย้อมสีหมาตัวนี้ให้เป็นสีม่วงนะ อ้าว หมากลายเป็นสีม่วงไปแล้ว แต่ว่ามันย้อมได้เฉพาะตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันก็ยังเป็นลักษณะขาวดำอยู่เหมือนกัน กลายเป็นหมาสีม่วงไปแล้ว อันนี้ก็ เอาไปใช้งานได้ตามความเหมาะสมนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ